แล้วก็
จริงๆผมก็จินตนาการไว้ลึกๆก่อนที่จะมาขุดดินว่าอยากอยากเห็นภาพพวกนี้นะพอมันเกิดขึ้นจริงเราก็ดีใจ
พอมันเกิดขึ้นจริง
เราก็ดีใจ
มันก็ไม่เคย มันก็ไม่เคยคิดว่า จะมาถึงวันนี้ได้
เดี๋ยวต่อยเลย
แป้งผม
อ้าวคุณยาย เอาตู้แช่มาให้แล้วเนี่ย
เอารังแตนทำไมมันยาวอ่ะลุงแล้วหนูหนูจะวิ่งหนีทันไหมเนี่ย
เออจะให้ป้าทายก่อนนะไปเดี๋ยว
อ๋อให้ถ่ายก่อนแล้วให้หนูหนีเหรอ
เออ
แตนขี้หมาแต่ปวดนะอู้ทำไมมันทำรังยาวขนาดนี้เนาะ วิ่งนะ อะไรอีกล่ะคุณกำภู
ถัง
ฮะ
ถังแช่ถังแช่ ตู้แช่ตุ้งแช่
ถึงขั้นใช้กุ้งแช่เลยเหรอ
ตุ้งแช่เลย
นี่ท่านประธาน บ้านเรามันของเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ก็ลูกหลานพ่อใหญ่แหวงเยอะ
ด้วยความที่มีกิจกรรมเยอะนะพ่อใหญ่แหวงนะ กิจกรรมเยอะ
พ่อใหญ่แหวงขยันขยันจัดกิจกรรม
ผักนี่ก็ซื้อมาเยอะ หมูก็ซื้อมาเยอะ
โอ้โหแต่ตีตี นี่แป้งผม
อ้าวคุณยาย
จ้า
เอาตู้แช่มาให้แล้วเนี่ย
เอาไว้ไหนนี่
ปล่อยแล้วนะพี่โจ้
เออไปเลยไปเลยเบา
มาเลย
โอ้สองคนได้เบาๆสบายเลย เอาวางตรงนี้ก่อน
เอาเอาเอาไปจับออกไป
ตั้งไว้เฉยๆก่อนให้ระบบน้ำเขาเซตตัวก่อน
ตั้งไว้ก่อนกี่ชั่วโมงนะ
หลังจากนั้นสามชั่วโมงพอสามชั่วโมงผ่านไปก็ให้เสียบปลั๊ก
ก็นี้ที่หมุนนะ
ก็เสียบปลั๊กทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมงให้มีความเย็นก่อนแล้วค่อยเอาของลงแช่ โอเคนะ
คือมาไว้ขั้วนี่นี่
เราเราน้ำพริก
ซื้อมาไว้ครัว
เฮ้ย
นะ
ถูกแล้ว
ไม่ใช่เราต้องตัดตูด
อันนี้ตูอันนี้ถูกแล้วเนี่ยยกขึ้นเนี่ย
เราต้องดึงขึ้น ไม่ไม่ เราต้องตัดตูดต้องดึงขึ้น
อ๋อ
ไม่ได้ตะแคงนี้ได้ปะนะไม่ได้
เดี๋ยวตะแคงไม่ได้
ไม่ได้หลุดหลุดแล้วนะหลุดแล้วข้างตูดหลุดแล้ว
ไอ้นี่เลย
นะ
มันยกได้เลย
ไม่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 
ยกขึ้นได้เลยยกขึ้นได้เลย
เอานี้เอาก่อนไอ้เพชร เอาอันนี้ใส่ใส่
เออนั่น
เออ
เออ
เขาคิดมาแล้ว
โอ้ย
ว่า
เปิดเอาไว้
ไม่ต้องไปตะแคงตูด
ไปแข่งตู้ หัวตูด
ไม่ก็
เอาตู้กับข้าวออก
ตู้กับข้าวออก
เฮ้ย
โอ้โหโคตรเบาเลยพ่อใหญ่แหวง
ไม่เอาละแต่กระดาษ
กุญแจล็อก
มันโดนหนัก
กลัวน้ำเหรอ
ต้องรอแล้วมันตีปากเลย
อ้าวเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
ขยับก่อน ก็คือ ให้ช่างพรช่างสำราญย้ายไอ้ที่ล้างมือตรงนี้ไปไว้ฝั่งนู้น
ก็ได้ได้
เออถ้าถ้าพี่รันมา
เออจบเลย
คือย้ายไว้ย้ายไปแบบที่เขาบอกเนี่ยก่อน
ก็บรรยากาศ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำนะ
อันนี้มันมีรอด้วย
มีมีล้อมีล้อ
เก็ต
โอ้เย็นเจี๊ยบเลย
เอาไปหาปลั๊กไปหา
ไม่มันไม่ไม่
เออมุมนี้เลยปั๊บนี่ แรม
เดี๋ยวมาดูมุมมันแปลกๆอะ
นี่แหละแรมเลย
มุมมันแปลกๆอะ
ไม่เป็นไร
เหมือนโดนขังไว้ไงไม่รู้
ปั๊บนี่แรม
มันแหลมตรงไหนเนี่ย
แรมแล้วแรมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เชื่อไหมว่าต่อไปก็ต้องเปลี่ยน
เอาเอาเบื้องต้นเอาอย่างนี้ก่อน
อะ แหลมตรงไหนนี่
เบื้องต้นเอาอย่างนี้ก่อน
สรุปว่าได้มุมนี้นะคะปึ๊๊บถูกใจแม่ครัวเพชรเลย
ป บ เอ้ ยเบียร์แช่เป็นเย็นเป็นวุ้นแบบเนี้ย
นี่ให้แช่ผักแช่เนื้อจ้าแม่ครัว
แค่เบียร์อีกแล้ว
โอ้โหใจบุญเหรอบุญเหรอ
วุ้นเลยตอนนี้วุ้นเลย
เบียร์วุ้นเบียร์วุ้น วุ้นระเบิด ดับได้ป่ะล่ะมอไซค์ ทำอะไรอะลุง
มาตีแพ้เขา
ไหน เดี๋ยวมันต่อยนะ
ฮะพวกมาตีผมเคยตีมัน
เหรอ
แตนอยู่ไหนลงไหนชี้สิ
อ๋อแกมองเห็นเนาะไม่งั้นต่อยพวกเราอะเนี่ย
เนี่ย กล้องมาท้าเลยกล้องท้าเคียงเคียงได้
นะเข้าใกล้ไม่ได้ขอซูมนะ
มาตอกมาลองมาท้า
ไม่ตอกเหรอ
เออ
ไอ้ยาวๆอ่ะเหรอ
แตน
เนี่ย
แตนแตน
เอารังแตนทำไมมันยาวอ่ะ
นี่
แตน
ลุง
แกเรียนแกลินหมอต้องปวด
ขี้หมา เออ
แต่ปวดไหม
ปวด
ปวดเนี่ย
อ๋อแตนขี้หมา
ลุงระวังมันต่อยลุงนะ
มันบินไกลไหมลุง
เคยตีบินมาท้าใกล้ๆเลยดิ
ใจดิ
ฮะ
ใกล้ๆอย่างนี้ดิ
มาใกล้ๆ
ให้ไปทางไหน
มาท้าตรงนี้เนี่ยใกล้ๆหลังมันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าถ่ายทางลุงมันวิ่งหาลุงทำไงอะ
มาท้าหน้ามาท้า
อะ
มาท้าไม่ต้องเราอย่างแย่งมันเนี่ย
อ่า มันจะต่อยคนในนี่อะไร
ฮะ
มันจะต่อย
แล้วแล้วหนูหนูจะวิ่งหนีทันไหมเนี่ย
เออจะให้ป้าท้ายก่อนนะไปเดี๋ยวตี
อ๋อให้ถ่ายก่อนแล้วให้หนูหนีเหรอ
เออ
<laughs> อันนี้คือรังแตนนะคะ
ไปเคียงดิ
แตนขี้หมาแต่ปวดนะอู้ทำไมมันทำรังยาวขนาดนี้เนาะ
แกนี่มา
ไอ้เราก็เดินไปเดินมาไม่เห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะไปดูมันตอกกันเนี่ย
เอาละตัวใครตัวเผือก
เอานะ เอานะ
วิ่งนะ ไหนอะตัวมันอยู่ไหนอะ
ไปหมดแล้วตีทีเดียวก็ไปเจอแล้ว
นั่นไงมันบินบินอยู่หาลุงแล้วตอกตอก
นั่นนะลุงลุงลุงมันมันบินหาลุงอ่ะ เดี๋ยว
มีอีกมีอีกมีอีก บินบินแล้วบินแล้วเลยเรา
เฮ้ย
บินแล้วบินแล้ว
เอานะตอกไปแล้ว
เออนั่นไง แต่มันเป็นแตนตัวเล็กๆมันไม่แตนดุ
เออ
ไปเยาะดูอันนี้นะ
มันแตนอะไรนะที่ดูดูอะลุง
แตนแดงตัวย่อย
เออตัวใหญ่ๆอะดู
อันนี้แตนกินมาก็ปวด
ปวดใช่ไหม
ตอกก็ปวด
พอยายแหวงคือนางบังคือแท้ มันปวดและบวมนาระวังนา
อ๋อแตนต่อยอะไร
เออ
ก็ไปหาหมอแซ่
โห
แล้วก็บอกหมอ
ว่า
หมอว่าปวดหายไปใหญ่เท่าเดิม
<laughs>
ที่ของที่ก็ไปแล้ว
โอ้พี่สำลินนี่ขุกขักขุกขักแต่เช้ายังไม่เสร็จอีกแล้วพี่เลน
เป็นไรครับ
โอ้เก็บครัวค่ะหลังจากเรามีตู้ใหม่นะคะเป็นตู้แช่ พี่สำรินก็ไม่ค่อยเห่อนะคะอ้าวแม่ครัวเพชรตื่นแล้ว มีการเช็ดขัดถู เพื่อความสะดวกของแม่ครัว
มีวันหน่อยตัวเนี้ย
ชวีวันเลยชวีวันเลย
เพราะว่าตัวนี้หันหลังให้
เออจัดมุมเรียบร้อยแล้วนะเข้าที่แล้วนะ อ่าแม่ครัวหั่นกระหล่ำแล้ว เมนูวันนี้คือ
กะหล่ำผัดน้ำพริกกะปิจ้า
กะหล่ำผัดน้ำพริกกะปิเอ๊ะเรามีกะปิด้วยเหรอ
น้ำพริกกะปิเรานี่แหละค่ะ
อ๋อเป็นน้ำพริกกะปิแห้งเหรอ
ค่ะ
อ้าวไม่ใช่กะปิเคยนะคะเป็นน้ำพริกกะปิแห้งที่ปรุงแล้วนะ นี่ค่ะเราก็แช่ไว้นะคะเพราะว่าน้ำน้ำพริกเราไม่มีสารกันบูด ทานแล้วปลอดภัยค่ะนี่อันนี้คือกินไปบ้างแล้วนะคะเป็นไซส์นี้นะคะ อยากได้เยอะก็เป็นครึ่งกิโลก็มีนะพี่เพชรเนาะ
จ้า
อยู่นี่เด้อ พ่อปะล่ะเดินไหม
กินกับปลาทูทอดอร่อย
แน่
เนี่ย
ถ้าแนะนำนะก็แนะนำให้ซื้อครึ่งโลเลย
ตก มันกระปุกหนึ่งไม่พอสิถ้ากินกับปลาทูทอดเนี่ย
ใช่
นี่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 ได้ปลาทูอย่างนี้มาทอดเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ปลาทูนี่หว่าไม่ใช่ปลาวันปลาวัน
อันนี้ปลาวัน <laughs> รู้
คือเจ้ามึงหู้ท่านทุกอย่างเนาะ เว้าหยังก็หู้ท่านเบิดเฮ้ย
มันบอกกันมายี่สิบปีแล้วเด้
ก็ ท่านเป็นบ่หู้บ่ซี่ก็ได้
บอซี่
โอ้ย
เป็นยังไงบอซี่
หู้ท่านเบิดทุกอย่าง
เอาเอาเอาโง่โง่
โอ้ย อันนี้มันบ่แม่นปลาทู
แปลอย่างอาย
เออปลาวัน
โอ้บ่อาย
เออ
สันติอาย
เอ อ
มุกไม่บ่อา
หัดโง่แน่
ย
หัดโง่แน่อย่าสลาดหลาย
ใส่น้ำมันเข้าไปนี่ผัดกระทะใหญ่เลยนะ กระเทียมจ้า ไฟร้อนใช่ไหมคะ
ไฟร้อนจ้ะ
เอาไฟร้อนนะคะ น้ำพริกกะป
ใส่น้ำพริกกะปิลงไปิเลยจ้า
นี่เป็นพระเอกของเราเลยนะคะน้ำพริกกะปิแห้งเนี่ย
ใส่สักประมาณหนึ่งช้อนหนึ่งพอค่ะ
ง่ายๆนี้เลยเหรอ
ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ เมนูง่ายๆแต่อร่อย น้ำตาล
น้ำตาลผงปรุงรสแล้วก็ เท่านี้ใช่ไหม
น้ำมันหอยหน่อย
น้ำมันหอยสักนิดนึง แล้วก็เติมน้ำค่ะ ผ่าเลย
หัวใจอายยังมีแค่ พอห่างโลโลมันก็บ่โก้คือเบาคำน้อยแต่ใจที่ฮักที่คอยกับบ่หน่อยก็ไผ
สุกประมาณไหนอะกระหล่ำนี่ให้มันแบบสลดเละเลยไหม
ให้กะหล่ำสุกประมาณแบบ ไม่ไม่สลดอะค่ะให้กะหล่ำมันสุก
กรอบๆเหรอ
จะ
อ๋อเป็นแนวผักกรอบๆนะคะ
พอห่างลูกติดอยากใส่ชีวิตกับเจ้าเดลา
สีสวยๆเนาะ
อายนี่สิขอสัญญาบ่ถิ่มบ่ปาเฮ็ดให้เจ้าเสียใจ
สองจาน
มีเสียงเรียกขานมาจากท้ายสวน ไม่รู้เรียกให้ไปดูอะไรค่ะมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยนะจ๊ะ โอ้โห ผู้บ่าวกับผู้สาวไปซ้อมสวนจ้า มีการถือเก้าอี้ไปให้กันด้วย พากันมาเฮ็ดหยังล่ะสองตายาย มาเที่ยวหัวสวน
มาแต่เช้าเลย
โอ้ได้เดินเนาะ
ไอเราไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
แอบมาเหรอ
โอ้ยเขาใส่เสื้อใหม่นำเด้อ
ไม่ใช่เสียไม้เรา
โอ้ยเสื้อใหม่แล้วใจมันมีพลังใช่ไหม
จ้าจ้าซื้อรถไปเลย
ซื้อแล้วใส่เลย
จ้า
เสื้อใหม่ใจมีพลัง เอามาเบิ่งคนเก็บสวนดิเก็บผัก
จะพักไปกินตัวมันแก่หลม
อือหือ
ใครยกเก้าอี้ให้แม่
ตาแหวง
โอ้ ย
เขาไพ่ออกก่อนแม่ก็เดินนำคนเลย
ตะแหวงต้องคอยสะพายเก้าอี้
เออ
ง่ายๆ
<laughs> เออทำทุกอย่างให้เธอแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ทำสวนด้วย
เอาพ่อใหญ่แหวง เอา ต้นบักทุเรียนคือกลายเป็นต้นบักม่วงบัดที่นี่
<laughs>
ฮะมันเป็นยังไง
เอ้ยมันกลายพันธุ์เดี๋ยวพ่อ
มันกลายพันธุ์ที่นี่
มันบ่มันบ่เป็นเขาก็เรียกต้น
โอ้กลายพันธุ์กลายพันธุ์พี่น้อง
โห ต้นทุเรียนพ่อนี่น่าจะไปไม่รอด
เออช่วยกรุณากินแกงอะไรที่มันใส่แมงลักมั่งนะครับช่วงนี้ครับดูครับ ต้นแมงลักงามจนจะท่วมต้นไอ้ทุเรียนอยู่แล้วนะครับ
แก่เลย มันแก่แล้วมันกินยากละ
ไม่นี่นี่นี่เด็ดใบได้เนี่ยเอาไปกินมั่งเนี่ยโอ้โหน้ำยาหนมจงหนมจีนทำมั่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยหอมเนี่ย
พี่รูดไอ้ใบแก่ๆไปโรยให้มันงอกใหม่
อย่า ให้เขาแก่กันเดี๋ยวรอให้เขาแก่แต่นี่เนี่ย เก็บไปกินได้เนี่ย
อันอันอันนี้ก็แก่แล้วนะเนี่ยอันนี้แก่ละ โรยทิ้งไว้นะโรยมองไหนเนาะบัดนี้ เอามองไหนดีอะโรยมองนี่แล้วกัน มันได้ที่แล้วเหรอพ่อจะถอนมันน่ะ
ถอนไปกิน
อ๋ออันนี้มันเป็นหอมอะไรอะตา
หัว หอมแดงหัวแก่แล้ว
อ๋อไม่น่าละใบไม่งามเนาะ
เนื้อมันแก่เด้มันแก่เด้
มันลงหัว อืม
กี่เดือนมันแก่พ่อ
แล้วไหนก็มาปลูกมาหา
ฮะ
อืมอยากได้พัน
อันนี้จะเอาไปกินหรือจะเอาไปทำเป็นพันธุ์พ่อ
เอาไปกิน
ก็ต้องไปหาก็ต้องถามก็ต้องซื้อพันธุ์มาจาก เดี๋ยวผมว่าระหว่างซื้อพันธุ์กับซื้อหอมแดงกินเนี่ย
<laughs>
ผมมีความรู้สึกว่าซื้อหอมแดงกินจะถูกกว่าซื้อพันธุ์นะเนี่ย
ไม่จริง
ฮะ
ไม่จริงค่ะ
จริงเหรอ
ไม่จริง
ก็อยากปลูกแล้ว
ว่าเราซื้อมาตอนนั้นเท่าไหร่วะ
โลละสี่สิบห้า
โลละสี่สิบห้า
มันไปใส่เบิดเพราะว่านั่นเอามาไว้นี่ตั้ง
เออ
คือว่า
ถ้าปลูกได้แปลงแค่นี้เนี่ยพี่ว่าซื้อจากตลาดมากินเลยดีกว่าป่ะ
บอก
มาเดี๋ยวเอาไปเอาไม่ถอนหมดนะพ่อหรือว่าค่อยๆถอนกิน
เอาค่อยถอนกิน
ก็ค่อยถอนกินไปทั้งสิ้นแล้ว
อ๋อ นี่หนึ่งกำของคุณตาแหวง ต้นหอมเคลื่อนหอมยังก่อน
ได้หลายกำอยู่
หอมแดง
หอมหัวแดงหนึ่งกำได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย
ทาลูกแล้ว
มาฆ่าใครมาขึ้น
อ่าบัดที่นี่อาชีพรักอาชีพรักอ่าบัดที่นี่ คุณนะเฮ็ดได้ทุกอย่างเลยโอ้ยไม่ใช่แหวงโอ้ยมาเฮ็ดให้เฮ็ดให้เฮ็ดให้ พ่อใหญ่ พ่อเฮ็ดเองมาเลย
สงสารจ้ะ
โอ้ย แข็งแรงนะพ่อใหญ่แหวงอ่ะ
เขาดีมากครับขึ้นกว่า
พ่อ
ฮะ
เขาแข็งแรงครับขึ้น
เออแข็งแรงกว่าเดิมอีกมั้ง
เท่าแข็งแรงกับ
เป็นไม้เป็นไม้
นี่หลังจาก
เพราะอะไรรู้ป่ะพอแข็งแรงกว่าเดิมเพราะว่าตอนนั้นน่ะ มีอาการใช่ป่ะ
จ้ะ
ตอนนี้เริ่มไม่กินไม่ดื่มไง
อืม
ดื่มดื่มแต่พอประมาณไงรู้จัก
นกกองดกแล้ว
พอรู้จักประมาณก็ดีไงสุขภาพดี
คือพ่อไม่รู้ตัวไงแต่ก่อนน่ะว่าตัวเองมีอาการเส้นเลือดอุดตันเส้นเลือดตีบใช่ไหมมันไม่บอกไงของพวกนี้มันไม่บอกแต่ว่าพอมันหายนะก็แข็งแรงกว่าเดิมตัว
ใช่ใช่เพราะว่าเขา
นี่
เขาไอเอฟเขาดูแลตัวเองได้
กินยานำ
มาแหงไหล
อะไรแม่
มา
ชมสวนค่ะตอนนี้
อ๋อต้นไอ้นี่ใช่ไหม
หน่วยแหงมันไหล
ชมสวนนะคะ
อันนี้รูดได้เลยใช่ไหม
ด้วยได้ หลุดได้
เอาอะไร
อันนี้ยี่ยี่หลาไง
อ๋อมันแห้ง
จ้ะหน่วยแกมันไหล
แห้งแล้วโรยเออเอาแถวนี้ก็ดีนะ
นี่ไงยี่หร่าเนี่ยของดีเลย
มันมีฝุ่นเละ
มันมีปุ๋ย
ยี่หร่าเนี่ยทำผัดผัดเนื้อเยอะๆผัดหมูเยอะๆ
อยู่ไม่อยู่ก็เลยกินมัก
โอ้ตาหักเนาะ ตาหักตาหอมเนาะ <laughs> เป็นไงเห็นพ่อแม่แล้ว
ก็ดีนะครับชื่นใจเพราะว่า
มีความสุข
คุณพ่อก็กลับมาแข็งแรงได้โดยที่เราก็อุ้ยตอนนั้นเราวิตกมากเหมือนกันนะ
ภาพพวกนี้คิดว่าจะได้เห็นไหมเนี่ยภาพพ่อหิ้วกับเก้าอี้มาให้แม่
ใช่ เอ่อจริงๆผมก็จินตนาการไว้ลึกๆก่อนที่จะมาขุดดินว่าอยากอยากเห็นภาพพวกนี้นะแต่สมัยนั้นมันเป็นภาพจินตนาการใช่ไหม
แล้วก็ อืม เพราะไม่รู้จะ มันจะเกิดขึ้นได้จริงไหมใช่ไหมอืม
อ่า ใช่ใช่ผมก็พยายาม ทำแต่ว่า พอมันเกิดขึ้นจริงเราก็ดีใจ
พอมันเกิดขึ้นจริง
<laughs> เราก็ดีใจ
มันก็ไม่เคยคิด มันก็ไม่เคยคิดว่า จะมาถึงวันนี้ได้
เดี๋ยวต่อยเลย อ่า คุณรัชนี
คุณเอารถเข็นไปเลยหนึ่งคัน เอารถเข็นไหมครับ คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนดีคุณเอารถเข็น เอาไปขาย
เดี๋ยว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 
น้ำตา
ไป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 
น้ำตาไหลจริงอะนะ
ยัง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 
ทำไม ทำไมต้องร้องไห้ด้วยคะพี่เพราะว่า
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้รำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำเตือนจะกี่ปีเดือนไม่คิดทอดใจ จนฟ้าเปิดทางเห็นแสงสว่างส่องมาไกลๆกอดฝันวันถึงเส้นชัยหอบกลับคืนไป ให้คนที่บ้าน กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสาบ้านบ้าน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนักคือตอบแทนคุณบิดรมารดา ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้ กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง